อยากถามว่าที่บ้านเธอนั้นมีน้ำมันหรือเปล่าฉันจะเอา
ผมขอแต่งงานกับคุณนะครับ
โอ้โห อะไรเนี่ย มีมีโปรยดอกมงดอกไม้ด้วย
นี้ป่ะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
นี่
อะไรนะ
ขอแต่งงานนะคะ
ผมขอแต่งงานกับคุณนะครับ
โอ้โห อะไรเนี่ย มีมีโปรยดอกมงดอกไม้ด้วย
นี้ป่ะเขาสอนให้ อ่ะรับก่อนเขาสอนให้ อยู่อยู่ดีก็ดึงพ่อจ๋าแล้วบอกว่าพ่อจ๋าเดี๋ยวดูมี
อืม
concept ให้พ่อจ๋าต้องเดินอย่างนี้นะเดี๋ยว slow อ่ะ
เหรอ
แล้วก็ต้องเสยผมนี้ด้วย แล้วก็มาบอกนี่เป็นไงฉันเล่นเหมือนที่เธอสั่งป่ะ
เหมือนมากว้าว
เหมือนมากเวอร์ แล้วเธอเอา เธอเอาแบบนี้มา มาจากไหนนะคะ
ก็ฉันเอามาตัดแต่งงานเพราะเพราะปกติเขาปล่อยเป็นแบบนี้
อ๋อ เวลาคนจะแต่งงานเขาเป็นแบบนี้
เพื่อความสวยตกแต่ง
อืม
จะไปกินพิซซ่าต่อ
เดี๋ยวมานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็มาร้านมาเรียกันนะคะ นี่เราก็กำลังกลับด้วย แล้วก็กำลังขับรถไปใช่ไหมชิมิ
ใช่ ใครแล้วใครขับให้เธอล่ะ
ฮะ
ใครขับให้เธอ
ที่มีนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
เธออย่ามาถ่ายตอนนี้ฉันจะโชว์หมวก
เชีย
เซ็กซี่กันเหลือเกิน อื้อหือโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ดูไหมยาดาเนี่ยขอดูมือยาดาหน่อยของไม่ได้เป็นเยอะมากของยาดาเป็นเยอะมากน้อยมากเป็น
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไทย
ใจไหมใจไหมใจไหม คุณพ่อไฟมันไหม้จริงๆเลยเห็นไหมล่ะ
ฉันเข้าไปให้ความทุกข์
ตัวหนึ่งก็แพงด้วยนะ
เธอต้องปล่อยฉันไว้ห่างตาเห็นเธอยิ้มมาหัวใจคือผม ฉันหนี้อยู่ไป
เฟืองน้ำเฟืองลม
เปลืองน้ำอัดลม ใจรักแต่คุณเกินกว่าจะ
พยา
พยา
บาล
บา อันนี้เป็นไก่สไลด์นะครับ ไก่สไลด์ ไม่ใช่ ไม่ใช่เออเป็นไก่สุญญาไปแล้วครับ
พวกแม่ไปมาแม่บอกพ่อก็ว่า ให้ขาดเกื้อหนุนบุญแรง
เมญ่า
แม่ผู้นายใจลง จากตองมาวันจากตรงแรงถูกกินจนสิ้นแรงแรงไม่น้อยนอนตามซอยโตโซ
ย่า
หนุ่ม Channel.